โห CBR ห้าร้อยนะ อืม รู้สึกจะมี หกห้าศูนย์ ด้วยเปิดตัว อย่างแจมนะฮะ ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้เราไป Honda Big Wing สุราษฎร์ไปดู ห้าร้อย กับ หกห้าศูนย์ กันดีกว่า เออ เอาง่ายๆอย่างนี้แหละ อยากไปก็ไปเลย Honda Big Wing สุราษฎร์แล้วนะ ฝนตก จอด หน้าแจ๊สมีที่จอดอยู่ รู้สึก หน้าแจ๊สมีที่จอด
จะนั่งนี่เลย
ไม่ได้ดิมันขาวแดงอะ หรือว่าหลัง เออ หลังนี้ก็ได้ โอ้ เอส พี โอ้โห CBR พัน เอส พี อ่า เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับว่ามีรถรุ่นอะไรอยู่บ้างข้างใน ตอนนี้เราก็เข้ามาที่ Honda Big Wing สุราษฎร์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวจะพามาดู สองรุ่นละกันที่เพิ่งเปิดตัวมาใหม่ๆ ก็เป็น CBR ห้าร้อย เอ้ย หกห้าศูนย์ อาร์ แล้วก็ CBR ห้าร้อย อาร์ ฝั่งนู้นครับ มีทั้งตัวเก่าตัวใหม่ เดี๋ยวพาไปดูกัน สีมันจะมีสามสีนะ เป็นสีขาว ขาวเนี่ยมีแถบออกเหลืองๆ เขียวๆ นิดนึง สีดำ ดำด้านนะ แล้วก็เป็นแดง แล้วก็เป็น สีแดงขาว อันนี้สีขาว พาไปดูแบบผ่านๆก่อนสีขาว
พักย่างลิ้นเลย
อันนี้สีดำด้านนะ จริงๆสีดำด้านมันก็หล่อนะ แต่ส่วนตัวชอบสีแดงครับ เพราะงั้นเราจะไปดูที่สีแดง เราไปเจาะรายละเอียดที่สีแดง เริ่มตั้งแต่ด้านหน้า อ่ะ ตอนนี้ฝั่งขวาคือตัวเดิม ฝั่งซ้ายเป็นตัวใหม่นะครับ ทีนี้เราจะเทียบกันให้เห็น เอาภาพรวมกัน ที่เห็นคือ ไอ้พวก fairing อะไรเงี้ย fairing ถังน้ำมันท้ายเปลี่ยนนิดนึง แต่หลักๆคือ fairing ครับ แล้วก็มียิบย่อยที่เปลี่ยน ดูหน้านะห้าร้อยตัวเก่ามันจะใหญ่กว่า ห้าร้อยตัวใหม่มันจะแบบเตี้ยๆอ่ะดูมุมนี้ดิ อันนี้ไม่ใช่เป็นมุมกล้องนะครับ คือห้าร้อยตัวเก่าเนี่ยมันจะโด่งๆกว่าหน่อย ตัวใหม่มันจะเตี้ยๆอย่างนี้เลย ไม่ใช่มุมกล้องเลยนะ พูดเลยว่าไม่ใช่มุมกล้องนะ ดูช่วงนี้นะครับ ระยะห่างมีเยอะนะ แต่พอเป็นตัวใหม่เนี่ยมันจะน้อยลงแล้ว คือตัวเก่าอ่ะ เนี่ยไอระหว่างบังโคลนหน้ากับไฟหน้าเนี่ย มันสูง ต้องโหลดเพิ่มถึงจะสวย แต่ตัวใหม่นี่ไม่ต้องนะ เพราะ fairing เนี่ยมันลงมันลงมาบังตรงนี้ละใต้ไฟหน้า มันก็เลยดูมันก็เลยดูเตี้ยนะ จุดต่างก็ fairing แล้วก็ถังน้ำมันนะดีไซน์ อันนี้คือตัวเก่า ถ้าตัวเก่ามันจะเว้าอย่างเงี้ย มันจะเว้าอย่างนี้นะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวใหม่ อ่ะดูอย่างนี้จะเห็นไหม ดูถังน้ำมันตัวเก่ากับตัวใหม่นะ ตัวเก่ามันจะดูแบบ มันจะดูทื่อๆนิดนึงอ่ะ แล้วก็ตรงนี้มันจะเว้าหลบไปอ่ะ แต่ตัวใหม่เนี่ยคือ มันคล้ายๆถังน้ำมันพวกนินจาสามร้อยอะไรเงี้ยฮะ ถ้านึกภาพไม่ออก อันนี้คือจะจะไม่ได้เว้าเหมือนตัวเก่านะ มันจะเรียบไปเลย แล้วก็ตรงนี้จะโค้งมานิดนึง เอาไว้เอาไว้ใช้เข่าหนีบตรงนี้นะ ถังน้ำมันที่ต่างแล้วก็ท้าย ท้ายจริงๆแทบจะเป็นท้ายเดิมนะต่างกันนิดเดียวฮะ อันนี้ท้ายตัวเก่า อันนี้ท้ายตัวใหม่ จะเพิ่มแค่ช่องตรงเนี้ย เป็นช่องให้ลมผ่านแอโรไดนามิกอะไรก็ว่าไปนะ เออ มันจะมีช่องตรงนี้เพิ่มมาทั้งสองฝั่งเลยนะ แต่ถ้าเป็นตัวเก่าเนี่ย มันจะเป็นช่องตันนะครับ เป็นช่องหลอกไว้ คือลมผ่านไม่ได้อะ เอาไว้ดักฝุ่นประมาณนั้นนะฮะ อันนี้ท้าย แล้วก็มีการเล่นพวกลาย Kevlar อะไรอย่างนี้ด้วย เป็นสีด้าน จุดที่ต่างต่อไปก็ ท้ายก็เป็นท้ายเดิมนี่แหละ ที่ติดป้ายตำแหน่งอันเดิมนะครับ แต่เปลี่ยนแค่ไฟไฟเลี้ยว ไฟท้ายก็เหมือนเดิม ท่อ อันนี้คือท่อเดิมตัวเก่าจะเป็นอย่างนี้ ถ้าตัวใหม่มันก็แค่เพิ่มที่เป็นรูนี้ขึ้นมา เป็นสองรูอะ แต่อันนี้คือมันเป็นตัว limited นะครับ เป็นท่อโมริวากิ คือได้โมริวากิ full มาตั้งแต่ตั้งแต่ head เลย full มา รู้สึกจะไม่มีหม้อพักด้วยนะ อ่า ใช่โมริวากินี่เป็น full นะครับ ไม่มีหม้อพักเลยนะครับ ออกมาสองแล้วยิงยาวเป็นหนึ่งออกมานี่เลยนะ โมริวากินะครับ ก็เพิ่มอีกสามหมื่นได้ท่อแท้ อันนี้ท่อแท้จากญี่ปุ่นนะโมริวากิ สำหรับใครที่ไม่รู้จักอาจจะดูเหมือนไอ้ท่อ ท่ออะไรเหมือนท่อเดิมจริงๆมันเป็นแบรนด์โมริวากินะของญี่ปุ่น ก็ดังอยู่เหมือนกันแต่คนไทยไม่ค่อยจะรู้จักอะ แต่ถ้าเป็นตัวเก่ามันจะมีหม้อพักนะครับ เพราะงั้นใครอยากลั่นก็ต้องตัดหม้อพักออกก่อน ต่อไปก็ fairing อะไรอย่างเงี้ย เครื่องก็เปลี่ยนนิดหน่อยเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาแผงคอก่อนแล้วกัน ตัวนี้มันจะเป็นแผงจับล่าง เขาเรียกอะไร เป็นแฮนด์จับใต้แผงคอนะ ถ้าตัวเก่าจะจับบน อันนี้ตัวเก่าจับบนครับ มันจะสูงๆหน่อย อันนี้แผงคออยู่นี่ มันจะมาจับข้างบน แต่ถ้าเป็นตัวใหม่ แผงคออยู่นี่นะฮะ เป็นแผงคอใหม่ด้วยนะ แล้วก็จับข้างล่าง จับข้างใต้ตรงนี้มันก็จะทำให้ก้มกว่านิดนึง ก้มกว่าประมาณนิ้วนึงอ่ะ แต่ที่สวยก็คือมันเป็นแผงคอใหม่เลยครับ ดูดีไซน์มันดิ เออ กับตัวเก่านี่ดูทื่อๆมาก ตัวเก่าจะดูเรียบๆนะ ตัวใหม่จะแบบสวยไปเลย ไฟเลี้ยว ไฟเลี้ยวหน้ามาไว้ตรงนี้แล้วนะ จากปกติอยู่ข้าง fairing นะครับ แล้วก็จอเป็นจอใหม่ตัวนี้เป็น Full แอล ซี ดี เป็นขาวดำไหม รู้สึกเปิดไม่ได้นะ ไม่ได้ต่อแบต เป็นจอใหม่นะครับ ก็ที่รู้ก็บอกอะไรเงี้ยแบบเป็นดิจิตอลหมดแล้ว แต่ลูกเล่นในพวก trip A trip B อะไรเงี้ยเอเวอเรสยังไม่แน่ใจนะครับ ต้อง ต้องเปิดแล้วดูกันอีกที แต่ว่าที่แน่ๆคือ เนี่ยมันมันจะเป็นตำแหน่งบอกเกียร์อยู่ตรงเนี้ย เราจะเป็นวัดรอบเป็นวงกลมนะ แล้วก็ความเร็วจะอยู่ตรงเนี้ย ประมาณเนี้ย แต่เอาว่าสวยกว่าเดิมแน่ๆ ส่วนกระจกนะครับ เป็นกระจกทรงเดิมแต่สั้นลง ขากระจกสั้นลง ดูความยาวนะ กระจกมันสั้นสั้นลงนิดนึงอะแต่ถ้าถ้าได้มาก็เป็นผมผมเปลี่ยนอยู่แล้วนะ กระจกนี้ไม่ต้องไปซีเรียส ประกับแฮนด์อะไรก็เหมือนเดิมนะครับ ถังน้ำมันเบาะเบาะก็เหมือนเดิม ต่อไปเจาะลงรายละเอียดกันหน่อย เครื่องยนต์เป็นสองสูบ สี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซีซี สี่สิบหกจุดเก้า แรงม้าที่ แปดพันห้าร้อย รอบไหม รู้สึก คือเป็นเครื่องยนต์ตัวเดิมแต่แต่นะครับ ปรับปรุงนิดหน่อย พวกองศา องศาจุดระเบิด ปรับปรุงระยะ ระยะวาล์วอะไรเงี้ย ระยะเปิดปิดวาล์วนะ ทำให้รีด รีดมาได้อีก รู้สึกแรงม้ากับแรงบิดเพิ่มมา สี่เปอร์เซ็นต์ แต่ใน spec sheet มันก็เท่าเดิมมาแรงม้ามันก็ สี่สิบหกจุดเก้า ตีไป สี่สิบเจ็ด แต่ Honda เคลมนะครับ บอกว่าแรงม้ากับแรงบิดเนี่ยเพิ่มขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ อ่ะ คือรอบต้น อะไรเงี้ย คือมันจะตอบสนองมือดีขึ้น สี่เปอร์เซ็นต์ นี่ไม่รู้ว่าแรงแค่ไหนนะ ไม่รู้ว่าจะจับความต่างได้หรือเปล่า ว่ามันจะต่างกันแค่ไหนกับตัวเก่าตัวใหม่ ราคานะฮะ ตัวนี้เป็นท่อโมริวากิ ราคาก็ สองแสนสี่หมื่นสามพันสองร้อย ถ้าเป็นตัวธรรมดาอยู่ที่ สองแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพัน นะฮะ อันนี้มันเป็นตัวท่อโมริวากิไง รายละเอียดก็ตามนี้นะครับ สำหรับใครที่แบบสงสัยเรื่องเนี้ย ดาวเท่าไหร่ผ่อนเท่าไหร่เนี่ย มองเห็นกันไหม รวมๆก็ดูหล่อขึ้นหล่อกว่าเดิมเยอะเตี้ยลงด้วยนะ เตี้ยลงแต่สวยขึ้น สำหรับใครที่มองดูอยู่ก็สนใจก็จัดไปอย่าให้เสียนะถ้าชอบ ต่อไปไปดู หกห้าศูนย์ อาร์ กันบ้าง ทำอะไร <laughs> ทำอะไรกันนะ หกห้าศูนย์ อาร์ มาดูคันนี้ได้ ต่างจากตัวเดิมยังไงบ้าง จริงๆ คือมันเกือบจะเป็น All New แล้วนะแต่พื้นฐานไอ้พวกโครงพวกเครื่องยนต์มันก็ยังใช้ของ หกห้าศูนย์ เอฟ เหมือนเดิม อาจจะต่างตรงที่ fairing ชุดหน้าไฟหน้าแฮนด์ได้เป็นโช้คหัวกลับอะไรเงี้ยโช้คหน้าโช้คหลัง เบาะก็เปลี่ยนไปนะครับแต่จริงๆพื้นฐานมันก็ หกห้าศูนย์ เอฟ นี่แหละ ส่วนด้านเครื่องยนต์นี้รู้สึกจะแรงขึ้นกว่าเดิมสี่แรงม้านะเป็นเก้าสิบสี่ตัว เรื่องสเปคนี้ไม่แน่ใจนะครับไม่ได้เจาะมาดูมาแต่ห้าร้อยเหมือนกัน หกห้าศูนย์นี้ไม่ค่อยได้ดูจำไม่ค่อยได้ คือเจาะมาแต่ห้าร้อย คันนี้จองเรียบร้อยนะ หน้าตาก็เนี่ยคล้ายๆ CBR พัน ดับเบิล อาร์ โช้คหน้าหัวกลับ เป็นของอะไรโชว่าเหมือนเดิม หัวกลับนะรู้สึกแกนสี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรนะได้ radial mount เป็น Nissin มาด้วย สี่ pot หน้าฮันดิสคู่เหมือนเดิม เป็นคู่เหมือนเดิมแต่ว่าได้หัวกลับติด radial mount นะ
พูดหยอกเลยเนี่ย
ทำไมไฟเลี้ยวอันนี้มันไม่มันไม่ไปอยู่ตรงตรงตรงนี้เหมือนห้าร้อยมั้ย ทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะ เออ อันนี้ก็ใช้กันตั้งแต่คลิก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า หนึ่งร้อยห้าสิบจนถึง ซี บี พันก็ยังใช้อันนี้อยู่แชร์กันได้
ไปเลี้ยวกะลี
แชร์กันได้
ไปเลี้ยวกะลี
เนี่ยจนเป็นอ๋อนี่หกห้าศูนย์ อาร์
ไปเลี้ยวกะลี
ซีบี เออจนเป็น ซี บี พัน อาร์ ก็ยังใช้ไฟเลี้ยวไอเนี่ย
ไปเลี้ยวกะลี
ตั้งตั้งแต่คลิกแล้วเออ
ดูไม่โอเคเลยวะ
จะพาไปดูรอบๆแต่มันย้อนแสงจังเลย เครื่องยนต์ก็เป็นบล็อกเดิมนะครับปรับปรุงนิดหน่อยนี่แหละเป็น minor change อ่ะแต่มันคนละซีรีส์กันเลยนะ หกห้าศูนย์ เอฟ ก็คือ หกห้าศูนย์ เอฟ นะครับอันนี้มัน หกห้าศูนย์ อาร์ มันก็อีกตัวหนึ่งเลย อันนี้ก็เป็นท่อโมริวากิเหมือนเดิมนะ สิ่งที่เกลียดที่สุดคือท้ายอ่ะดูดิ ดูท้ายมันนะ คุณดูท้ายมันนะครับโคตรสั้นเดี๋ยวย้อนแสง คือข้างหน้า รถมันคันใหญ่นะข้างหน้ามันแน่นอ่ะแต่ว่าท้ายอ่ะดูท้ายดิ สั้นอ่ะเนี่ยครึ่งล้ออ่ะ ท้ายโคตรสั้นแบบไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะมันดู มันดูไม่สมส่วนอ่ะถ้าเป็น หกห้าศูนย์ เอฟ อ่ะมันมันจะสมส่วนกว่านี้ท้ายมันจะยาว แต่มันก็แล้วแต่ความชอบนะครับอาจจะมี พี่ไทยอาจจะมีสายแปลงก็ได้ แน่นอนว่าต้องมีคนแปลงท้ายแน่ๆนะครับอาจจะเอาท้ายห้าร้อยมาใส่อะไรเงี้ยพอท้ายห้าร้อยมันสวย แล้วดูบางโคนท้ายที่ยึดป้ายเนี่ยโคตรยาว นี่ดูดูแขนดิ เกือบถึงศอกอะ ยาวมาก ยาวมาปิดท้ายนะครับสำหรับใครที่สายท้ายสั้นกูบอกเลยว่ากระฉูดถึงหน้าปัดรถแน่นอนนะ กระฉูดแน่ๆ พาไปดูคันใน มีหลายคันยังเลย อันนี้อ๋อ ซี บี พัน อาร์ อันนี้ ซี บี หกห้าศูนย์ อาร์ ของแต่ง เอช ทู ซี นะเป็นของแต่งจากทางศูนย์ Honda เลย มองไม่เห็นว่ะย้อนแสงจัง อันนี้เป็น ซี บี พัน อาร์ แยกไม่ค่อยออกหรอก ว่ามันพันหรือมันหกห้าศูนย์มัน ไม่รู้ดิไม่ไม่รู้มันต่างกันตรงไหนฮะไม่ได้ ไม่ได้เป็นแฟน ซี บี ถึงขนาดนั้นนะครับผมจะคลุกอยู่กับ cbr มากกว่า Africa Twin ฮะ เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็น เอ็ม โฟร์ ตรงนี้เป็น cbr พัน ดับเบิล อาร์ cbr พันนะ นี่เป็นตัว standard อันนี้คือตัวเก่า เป็นตัวเก่าก่อนจะขึ้นโฉมใหม่เอออันนี้คือพิเศษหน่อยเป็นตัว เอส พี นะฮะ อารมณ์มันก็เหมือน อาร์ วัน กับ อาร์ วัน เอ็ม อ่ะเออ อันนี้คือธรรมดา standard อันนี้เป็น เอส พี Special อ่ะ เอส พี เอส พี ได้อะไรมาบ้างก็ โช้คหน้าไฟฟ้าแล้วนะ ปั๊มหน้าจากโทกิโกะโทกิโกะเปลี่ยนเป็นเบมโบนะครับได้โช้ค เป็น Öhlins มาด้วย แล้วก็ performance ก็เพิ่มขึ้นมาหน่อยแต่ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่รู้ไหมกี่ม้า S เอส พี ขึ้นมากี่ม้า
ไม่รู้เหมือนกันผมก็ไม่รู้
ไม่แน่ใจว่าขึ้นมากี่ม้านะครับแต่คือคือขึ้นมาแน่ๆ แต่คงไม่สองร้อยม้าไม่มีหรอกจำได้ Honda แม่ง นะ
โดนจับหัวโตไปหมดแล้วมั้ง
ฮอน Honda ไม่ทำสองร้อยม้า ก็ไม่เข้าใจว่าเออทำไมแบบตัวพันแล้วยังกักทั้งที่ค่ายอื่นเขาทำไปได้แล้วนะครับสองร้อยม้าไม่กัก ค่ามาตรฐานไอเสียเขาก็ผ่านแต่ Honda นี่ ให้เหตุผลว่าค่ามาตรฐานไอเสียไม่ผ่านนะครับก็เลย กักแรงม้าไว้ที่ร้อยกว่าตัวนี่แหละ cbr พันแต่ไม่แน่ใจว่าตัว เอส พี กี่แรงม้านะใครรู้ก็เพิ่มเติมได้นะครับ สวยจริงๆ
ชิปไปได้
โช้คหลังก็เป็น Öhlins นะ Quick Shift รู้สึกตัว standard ก็มีไหมวะ มีดิ เออมีมี สวยอะ เอส พี ไอ้ยาไอ้ยา
ดูงาม หลังเด็ก
swing arm เป็นสีนี้เลย คล้ายๆกับ อาร์ ซี สองหนึ่งสาม วี นะคล้ายๆนะ
นี่ในของแท้ต้องเป็นการเชื่อมแบบนี้
เออ
ถูกไหม
ดูรอยเชื่อมเขาสิ นึกถึงตอนกูเชื่อมแล้วแบบไอ้เหี้ย เป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะตอนเรียนเชื่อม อันนี้เชื่อมสวย มีแถมจาระบีขาวฉีดหล่อลื่นโซ่ด้วย
แต่รุ่นนี้ ไม่แถมยางนะไม่ผ่านไม่ผ่าน
อ๋อไม่ไม่แถมยาง
ไม่แถมเลยไม่แถมเลย
อันนี้ถ้าถ้าซื้อไปต้องหายางติดเพิ่มนะครับผิดกฎหมายนะครับอย่างนี้ไม่มียาง
ไม่แถม
กันลื่นเออผิดกฎหมายซื้อไม่ได้ขายไม่ได้นะเนี่ย ล้อเล่นล้อเล่น อยากให้ดูหน้าปัดแต่ว่านั่นแหละทุกคันมันไม่ได้ต่อ ขั้วแบต ถ้าถ้าต่อคง คงมีคนขโมยไปแล้วนะ โอ้โครงเฟรม เป็นเฟรมเดิมอะเครื่องก็ตัวเดิมนะ มันมันใช้เฟรมกับเครื่องมาตั้งแต่ตัวโฉมนกแก้วปีสองพันแปดแล้ว เออ ซี บี อาร์ พัน
เออมันแต่งเงียบอยู่
มันใช้มาตั้งแต่ปีสองพันแปดแล้วนี่สิบปีแล้วมั้งโฉมนกแก้วก็ยังใช้อยู่ อันนี้ก็ยังใช้อยู่จนปัจจุบันเป็นตัวนี้ก็ยังใช้อยู่นะ
คันเดียวในสุราษฎร์เนี่ย
คันนี้
เดี๋ยวคันเดียวในสุราษฎร์แล้วเนี่ย
อ๋อ ตอนนี้เราอยู่สุราษฎร์นะครับทุกคน เราอยู่สุราษฎร์นะ ขับมาเพื่อมาดูเนี่ย cbr นี่แหละเออ
มีเหลือคันเดียวแล้ว สนใจติดต่อมือสุราษฎร์
เออเหลือคันเดียวแล้วนะโฉมกระต่าย
มือหนึ่งเดียว
โฉม โฉมกระต่ายฮะมือหนึ่ง กำลังรอคนมาเอาอยู่นะแต่เขาน่าจะไปเล่นตัวนู้นมากกว่า ตัวใหม่ สวยยังตัวนี้ชอบอ่ะ ถ้ามันเป็นเครื่อง วี โฟร์ นี่จะชอบมากกว่านี้นะครับรู้สึกสี่สูบเรียงมันมีเกลื่อนแล้วอยากได้ วี โฟร์ มันมันวิ่งกันเกลื่อนแล้วสี่สูบเรียงแบบวื้นแบบนี้ใครก็มีได้เฮียมีตังก็ซื้อได้ เฮ้ย เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์
นี่โคตรชอบเลยตัวนี้
เป็นทัวริงดูโอคัทนะครับมีโอ้ ยัดเค
โคตรเด่นอะ
เอ็น ซี เจ็ดห้าศูนย์ เอ็กซ์
แล้ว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 เราเปิดตังค์ดู
คือถังน้ำมันนั่นอยู่ข้างหลังใช่ไหมเออ
โคตรเด่นอะ
เหมือน เหมือนรถเวฟแม่บ้านอะไรเงี้ย อันนี้คือเอาไว้ใส่ของอะ เออว่ะล้ำล้ำ
เนี่ยเวลาไปเที่ยวเมียน้อยนี่ใส่ของได้
เอาไว้ใส่ลูกได้นะครับเผื่อลูกซน อันนี้เป็น dual clutch เป็นเกียร์แบบ เหมือน paddle shift อ่ะเออ
ไม่ไม่อันนี้ธรรมดา
จริงเหรอ
นี่ธรรมดา นี่ถ้า
เออว่ะนี่มันคลัตช์นี่ว่ะ
นี่ถ้าถ้าเป็นตัวนี้จะเหมือนนี่เหมือนตัวนี้เลย
เออใช่ เอ็น เอ็ม โฟร์ อ่ะเออมันเป็น shift
แต่มันเครื่องตัวเดียวเลย
อันนี้เป็น dual clutch นะครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องเครื่องสุเกะไม่มี
อืมไม่ไม่มีคลัตช์แบบ บวกลบบวกลบ เพิ่มก็ตรงนี้ลบก็ตรงนี้หรือถ้าอยากวิ่ง auto ก็เปลี่ยนได้วิ่งแบบไปเหมือน มันไม่ใช่ automatic อ่ะ เพราะมันมีเกียร์นะแต่ว่ามันการทำงานมันเหมือน automatic
มันมันปรับได้รู้สึกก็เป็นเมนนวลเหมือน
อ่า รถแบทแมนนะ
นี่เมื่อก่อนที่เขามีข่าวดราม่าเลยนะที่แต่งกันมา
เออ
เดิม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 ศูนย์
มัน มันมันจะมีข่าวว่าเออแบบไปแปลงรถดัดแปลงสภาพรถแต่จริงๆ เอ็น เอ็ม โฟร์ มันเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดแล้วนะ วอนสังคมเข้าใจด้วยนะทำไมกล้องไม่โฟกัส อ่าเดี๋ยวเราพามาดูเดินดูรอบๆใกล้จะปิดคลิปแล้วแหละ หกห้าศูนย์ อาร์ ซี บี ห้าร้อย อาร์ ตัวใหม่ cbr ห้าร้อย อาร์ สีดำเท่นะ
เดี๋ยว
สีขาวมันดูสว่างไป สีดำเท่นะ
แต่ตัวนี้แรงสู้ CBR สามร้อยสีแดงไม่ได้
เออ มันจะสู้รถกูได้ไงเฮ้ย
ไอ้
ล้อเล่นนะ สีดำเท่นะ แต่ว่าใจเราอยู่สีแดงนะครับ ต้องสีแดงไหม ไม่ซื้อนะ ไม่ซื้อพูดไปงั้นนะ
มันถ้านู้นมันจะเป็นรอยมันลองขีดมันดำด้านนะเป็นรอยง่ายมาก
เออว่ะ เป็นสีด้านเป็นดำด้านรักษายาก
มันสีด้าน
รักษายากจริงสีด้าน
มันของผมหลังผม
อันนี้ นี่มัน อ๋อ ซี บี หกห้าศูนย์ เอฟ ตัวเก่า
ตัวเก่าตัวเก่าไม่
มันมี ซี บี ห้าร้อย ตัวนู่น
ห้าร้อยตัวไหม
อันนี้คือ ซี บี ห้าร้อย เอฟ ตัวเก่า
เนี่ยดูได้แต่มัน
โฉมเก่า
มันมันไม่ใช่ไฟกะหรี่
เออ มันเป็นไฟอันใหญ่โต
เนี่ย เอ็มเป็นไฟนี่มันนิดเดียว
อัน อันนี้คือ โอ้โห จอสวยว่ะ วาง layout สวยดี อันนี้เป็น ซี บี ห้าร้อย เอฟ ตัวใหม่นะ ดูเขาวาง layout จอมาดิ สวยนะ
ครับตรงนี้
ทำไมกล้องไม่โฟกัสวะ
พี่ยุ้ยอยู่ด้านบนใช่ไหมตัวเก่าใช่ไหมด้านบนใช่ไหม
มองดูผ่านๆแล้วกันครับ
นี่แบบนี้นี่นี่นี่
เดี๋ยวคลิปจะยาว คลัตช์นิ่ม เออ ใช่ มันตัวใหม่ ซีรีส์ห้าร้อยครับ รวมถึง หกห้าศูนย์ มี slipper clutch แล้วนะ
ตรงนี้ปะ
มันมี Assist and Slipper Clutch Assist ก็คือแบบมันเนี่ย มันช่วยคลัตช์นิ่มขึ้นนะ Slipper Clutch ก็ ก็อารมณ์แบบ change เกียร์ ปั้งปั้งปั้งล้อมันไม่ล็อก
นี่
ฟึบฟึบฟึบ
นี่ นี่นายจับมันต้องจอง
เดี๋ยวเขาก็ใส่ไป มี Slipper Clutch นะ ส่วน หกห้าศูนย์ จะมี Traction Control แต่เปิดปิดไม่ได้นะครับ เป็นเหมือนอารมณ์แบบเปิดปิดไม่ได้อะเออ มันเป็น Traction Control ที่แบบ
ยัดยัด
เออ ใส่มาให้มี แต่ก็ปลอดภัยไง ล้อหลังมันไม่ ไม่ ไม่ฟลิปแบบไม่ฟรี แต่อาจจะขัดใจไอ้พวกสายแบบเล่น stunt
บอกบอกลายยกล้อเลย
ท้า สายดิบๆอะไรเงี้ย เออ
บอกลายยกล้อเลย
burn ล้ออะไรงี้ไม่รู้ทำได้หรือเปล่านะ อันนี้โดยรวมนะครับ ซี บี ห้าร้อย เอฟ
นี่ไม่มีอะไรแต่งหรืออะไร
มันมีอยู่แล้ว เนี่ย ไอ้ตรงเนี้ย คนเขาแบบโคตรชอบกันนะเออ จากตัวเก่าไม่มี โคตรสวย ดู คือดูเท่ขึ้น เท่ขึ้นมากอะ จากไม่มีอะไรอะเออ แล้วมีอย่างเงี้ย คือเท่ขึ้นมาก เท่ขึ้นเยอะมาก อันเก่ามันแบบ มันอันเล็กอะ เออ มัน อันนี้มันดูสวยกว่า ดูสี ทำ พอทำเป็นสีอย่างนี้แล้วมันสวยเลย เป็นสีดำด้านนะ ดำเทา ก็ดูสวยขึ้น แต่ถ้ามองเผินๆนี่ก็แยกแทบเกือบจะไม่ออก เฮ้ย ทำไมให้ยางมิชลินมาวะ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ เฮ้ย ได้ไงอ่ะ ทำไม CBR ห้าร้อย อาร์ ตัวใหม่ให้ยางเป็นดันลอป ดันลอปที่ใช้ในโฉมเก่า แต่พอมาเป็น F ให้เป็นมิชลินตัวนี้ มิชลินอะไรวะ
รถอะไรนะ
น่าจะอยู่ตรงนู้นชื่อ อะไรวะ เออ อะไรรถรถไหม เออทำไมมันให้มิชลินมาวะ
เห็นว่ารถห้า
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรลำเอียง Honda ทำอะไรอยู่ Honda ประเทศไทยวางแผนอะไรอยู่นะ ได้มิชลินมาเฉยเลยอ่ะ
ยางพอง เครื่องพองขึ้นมาเยอะ
ฝาครอบแข็ง
พองขึ้นมาอย่างเดิมก็เยอะ
นูนขึ้นมาเยอะเลยเออจากเดิมคือฝาครอบหกห้าศูนย์อ่ะ ใช่ฮะเป็นฝาครอบหกห้าศูนย์เลย
อ๋อนี่แต่แต่ก็ยังมีนี่มาให้เว้ยนี่นี่
เออมี
ยังมียังมี
ยางกันลื่นตัวห้าร้อยก็มีไหม ตัวห้าร้อยก็มีนะครับยางกันลื่นตรงตรงพักเท้าไม่ผิดกฎหมายนะครับจับไม่ได้นะครับตำรวจนะ ดูรีเบลบ้างดีกว่าเดี๋ยวรีเบลน้อยใจ อันนี้ก็
เบา
อันนี้ตัว เก่า ซี บี ห้าร้อย เอฟ ตัวเก่า รีเบลห้าร้อยมันก็มีอยู่ตัวเดียวนะครับตอนนี้ ก็ไม่รู้พาดูอะไรเหมือนกันรีเบลก็ ไม่รู้ดิลูกเล่นมันแต่ก็เครื่องก็ห้าร้อยเหมือนกัน เออ
สีแดง
อันนี้คือโดยรวมนะที่บิ๊กวิงสุราษฎร์ธานีสำหรับใครสนใจก็ อ๋อมีเบอร์เซลล์นะครับเดี๋ยวจะทิ้งเบอร์เซลล์ไว้ให้นะครับ เบอร์พี่จักรนะครับสำหรับใครสนใจสนใจจริงๆนะอย่าโทรมากวนตีนนะ เออติดต่อได้
บ้องหูแตกนะ
อันนี้อันนี้คือพูดเองนะเซลล์ไม่ได้พูดผมพูดเองนะ เฮ้ยมาดูโซนของแต่งดีกว่า ใครใส่หมวกกันน็อกอย่างนี้วะทำไมหัวมันอย่างนี้อ่ะเฮ้ย
กดลงเลยกดลงเลยโอ้ยนี่ก็มีดัก
สนามช้างนะ
เดี๋ยว
มือมันห้อยอย่างวะ อ่าเราพามาดูว่ามีโซนอะไรบ้างอันนี้เป็นท่อนะโคตรชอบท่อมูเก้น
นี่
น่าจะหลายหมื่นแหละ
ต้องใส่แล้วดีบาสามร้อยสีแดงแต่ตัวนี้แล้ว
เฮ้ยมูเก้นแท้ใส่โคตรวิ่งจริงแต่เสียงไม่รู้จะเพราะไหม มันมีท่อมูเก้นที่ติด สองห้าศูนย์ อาร์ มา cbr มันเสียงมันแตกๆอ่ะสุดท้ายก็ต้องไปผ่าไส้ในใหม่
นี่นี่ทุกคน
<laughs> เดี๋ยว ติดเลด เป่า มีผ้าคลุมรถด้วยโอ้แล้วก็มี กล่องมีปี๊บใส่ ของ S-Wolf อันนี้เป็นโซนของแต่ง biker นะครับ พลขับหลับแล้วสเดโคกหลับแล้วนะวันนี้มารถยนต์สบายเกิน ฝนตก อันนี้เป็นโซนของแต่ง biker นะครับเราจะไปแบบไวๆนะ ว่ามันมีอะไรบ้าง แล้วก็ท่อเป็นโมริวากิแล้วก็มูเก้น Honda มันคู่กับมูเก้นอยู่แล้วนะแล้วก็มี rack หลัง ห้าร้อย เอ็กซ์ ไอพวก touring ต่างๆนะ เดี๋ยวกูโดนลิขสิทธิ์เพลงอีกเออ ไปดีกว่าเป็นชิลนะครับตรงนี้มีชิล มีถุงมือเอาพายสตาร์ มีแต่เอาพายทั้งนั้นเลยว่ะ
นี่เป็นในส่วนเก่า
ฝั่งนี้ก็พวกป้ายทะเบียนพรบปลอกแฮนด์ สติ๊กกงสติ๊กเกอร์ฝาถังน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยฮะ อันนี้เป็นของแต่ง เอช ทู ซี ป่ะ
อันนี้ของแต่งของแต่งหมดเนาะ
เออเอออันนี้นี่ มีแบบเป็นพวก part เป็นชุดแบบคาร์บอนเออ กาดหม้อน้ำนะฮะกันรอยถังน้ำมันกันรอยฝาถังน้ำมัน อันนี้ของแต่งหมวกไอ หมวกบิลโมล่าอะไรวะกาวิตี้หรืออะไรไม่รู้ที่มันเป็น ทรงแบบ motard หมวก motard เอออันนี้มีครอบท้ายน่าจะเป็น หกห้าศูนย์ อาร์ แน่ๆไหม เดา
ใช่เลย
ใช่ไหมไม่รู้อ่ะ
ของอนุเบาเอ็นเอ็มเบา
หรือห้าร้อย ไม่ไม่ไม่ใช่ เอ็น เอ็มโฟร์ไม่มี
ข้อท้ายเอ็นเอ็มป่ะ
ไม่มีนะ
เป็นเหมือนไปดูไหมเอ็นเอ็มกับข้อท้าย
ใช่เหรอวะ มองไม่เห็น อ่ะข้ามไปครับไม่รู้ครอบท้ายอะไรนะฮะ แล้วก็มีแฮนด์อะไรเงี้ย อ่าตรงนี้ก็เป็น อะไรว่าเขาเรียกจับ ตัวยึดโช้คอ่ะเออ balance โช้ค ของแต่งจุกจิกนะครับมือคลัตช์มือเบรกอะไรเนี่ยของ เอช ทู ซี เอช ทู ซี อย่างนั้นเลย อันนี้เสื้อการ์ดของอะไรของ Honda เลย
วิ่ง
วันก่อนไปบิ๊กวิงหาดใหญ่เป็นของโคมิเนะอันนี้เป็นของ Honda นะ โอ้วันนี้การ์ดการ์ดหลัง การ์ดหลังเอาพาย
ก็ใส่อะไร
มันเป็นซิปอยู่ โอ้ยมีพวงกุญแจด้วยพวงกุญแจ CBR พันอ่ะโอ้ใช่หรือเปล่าเนี่ย เข็มกลัดไม่ใช่พวงกุญแจเข็มกลัดอันนี้คือ ไอ้ที่ใส่แขนอ่ะให้ลมผ่าน สุดท้ายก็โซนเสื้อกาด กางเกงกาดเกงยีนกาดอะไรเงี้ยหมวกบิลโมล่า บิลโมล่ากาวิตี้ ใช่ไหมมันชื่ออะไรวะ
ไอ้นี่ Defender Defender เหรอ
กาวิตี้ไหมตัวใหม่ไหมตัวใหม่ชื่ออะไรอ่ะ
ไม่รู้
บิลโมล่าตัวใหม่มันชื่ออะไรวะ ตัวใหม่นี่ตัวใหม่ทั้งนั้นเลย มันชื่ออะไรอ่ะกาวิตี้ไหมถ้าจะไม่ผิด
ข้ามไปข้ามไป
เออ ถ้าจะไม่ผิดน่าจะกาวิตี้นะครับถ้าผิดก็คือผิดนั่นแหละนะ ฝั่งนี้ก็เป็น เวโลเช่ What the Duck นะครับเป็นเวโลเช่ อ่าหมดแล้วสุดท้ายก็ปิดที่บูธเอาไพสตาร์ตรงนี้นะครับ อ๋อนุนินจาสี่ร้อยโอ้มีรถอะไรเนี่ยข้างหลัง service รอ service ทั้งนั้นเลย อันนี้นินจาสี่ร้อยน้องเบียร์ขับมาจากไหนนะละนองไหมเออขับมาละนอง รู้สึกจะหมดแค่นี้แล้วนะ สำหรับคลิปนี้นะครับอาจจะยาวไปหน่อยนะแต่ก็อ๋อมีตรงนู้นมีชุดแต่งอีกเอ้ยชุดการ์ด
นิ่งนิ่งนิ่งนะ
เอาไว้แค่นี้ก็ได้เพราะมันเดี๋ยวมันจะยาวเกินนะครับสำหรับ คลิปมา Honda Big Wing สุราษฎร์ธานีนะมาดู ไอ้ที่เพิ่งเปิดตัวแบบทั้ง CBR หกห้าศูนย์ อาร์ แล้วก็ CBR ห้าร้อย อาร์ เลย เอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ไปละกลับบ้านฝนตก เจอกันคลิปหน้า